สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้พาทุกท่านมาดักตุ้มปลาไหลครับ ก็มันจะมีสองช็อตนะครับ คือเมื่อเช้าเรามาใส่เอาไว้ตรงนู้นครับ บริเวณนู้นครับ ทั้งหมดแปดหลังครับ ผมก็จะมายกดูตอนค่ำนะครับเหยื่อวันที่เหยื่อข้ามข้ามมาสองคืนแล้วครับ คืนนี้เป็นคืนที่สามนะครับ คืนนี้ผมจะเอาเหยื่อมาเติมนะครับ <coughs> แต่ปรากฏว่าเราได้เหยื่อมาน้อยครับ เนื่องจากว่าอ่าหอยนี่ผมเก็บมาด้วย ตอนพายเรือข้ามมาผมก็เก็บมาหอยมาด้วยครับ มันก็เลยได้ไม่เยอะ ผมก็เลยจะใช้วิธี อ่า ยกตุ้มแล้วก็เทเอาเหยื่อเก่ามาผสมนะครับ จะเทเอาเหยื่อเก่ามาผสม คือจะยกยกแล้วก็เทยกแล้วก็เทมาผสมก่อนยังไม่ใส่นะครับแล้วจะเราค่อยใส่กลับนะครับ ก็คือเราจะถ้ามีปลาไหลเราก็จะเอาปลาไหลแล้วก็เอาเหยื่อมาเทใส่ รวมกันนี้ แล้วขากลับเราถึงจะใส่กลับอ่ะไปดูกันครับ ตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ก็มาวันหน่อยครับ เพราะว่ามันดูครึ้มๆเดี๋ยวมันเอาแน่นอนไม่ได้ครับบทมันจะตกมันก็ตกเลยฝนไปติดตามกันครับ เอามาดูกันครับ หลังแรกเลยไฟเข้ามาย่ำหน่อยนึง แต่มันก็ไม่ไม่กระทบครับ เพราะว่าเราใส่ลึก เราใส่หลบไว้อ้าวมีตัวครับ ตัวไม่ค่อยโต แต่ก็ถือว่ามีครับ โอ้สองตัวเลยครับเท่ามาคูณนี่ นั่นครับ สองตัวเลยครับเท่ามาคูณดิตุ่มกระบุบนี่ครับสองตัวเท่ามาคูณครับ โอเคครับได้มาสองตัวครับ ไปต่อครับอ๋อนี่มีตัวหนึ่งครับ ตัวไม่โตครับ ก็เลยก็มาคูณนิดหน่อยครับนะครับ ตัวหนึ่งครับ ไปต่อครับโอ้มีตัวครับแต่ตัวเล็กครับ ตัวเล็กนิดเดียวครับ โอ้เล็กไปครับ ไปปล่อยบ่อครับ ไปต่อครับ ตรงนี้มีตัวครับ เท่าหมักคูณนะครับตัวหนึ่งครับ นะครับ เดี๋ยวมาตัวครับเท่าหมักคูณนี่ ครับ สรุปรอบเย็นได้มาห้าตัวเล็กๆครับมันตัวเล็กทั้งนั้นเลยครับ โอ้ เหยื่ออาจจะเป็นเพราะเหยื่อมันเก่าไปครับเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนเหยื่อดู นี่ครับเราไปเทเหยื่อมาแล้ว ผสมกับเหยื่อใหม่ เอาเดี๋ยวเราจะไปใส่เหยื่อกันครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พาทุกท่านมายกตุ้มปลาไหลครับ อ่าเมื่อวานตอนเช้ามาใส่เอาไว้ครับตรงนี้ครับ บริเวณนี้ ก็เมื่อวานตอนเย็นมายก นะครับ คือตอนเช้าเนี่ยย้ายจากฝั่งนี้ครับ ย้ายจากฝั่งนี้ขึ้นมาฝั่งนี้ ใช้เหยื่อเก่านะครับเหยื่อเก่าใส่มาแล้วสองวัน ก็มาใส่ไว้ตอนเช้าตอนเย็นมายกนะครับ ได้ปลาไหลห้าตัว แล้วใส่ถุงนี้ครับ เนี่ยครับ ปรากฏว่าถุงรั่วครับ เนี่ยครับที่ผมเย็บสีขาวไว้เนี่ย มันพาพวกออกหมดเลยเหลือสองตัว วันนี้ก็เมื่อวานตอนเย็นก็เลยเอาเหยื่อมาเติมครับเอาเหยื่อมาเติมก็คือเอามาผสมกับเหยื่อเก่า ก่อนจะเติมลงไปนะครับเราจะผสมกับเทเหยื่อเก่าใส่ให้หมดทุกหลังก่อนแล้วก็ผสม แล้วก็ อ่าเสียบไว้จุดเดิม เอาไปติดตามกันดูครับ เช้านี้ก็เจ็ดนาฬิกาแล้วครับตอนนี้ แดดออกแรงครับวันนี้เมื่อวานฝนไม่ตกครับ ถ้าฝนตกอ่ะปลาไหลมันจะขึ้นมาทางนี้ครับ เอาไปลองดูครับ มีแต้มมีตัวไหม เมื่อวานตอนเช้ามาถ่ายตรงนี้ครับ ถ่ายไปได้หกหลังครับอีกสองหลังถ่ายไม่ติดครับ ก็ได้ไปห้าตัวก็จะลงให้ดูแหละครับเพราะว่ามันถ่ายติดตัวใหญ่ตัวสุดท้ายพอดี ตัวตัวใหญ่มัน ถ่ายติดตัวใหญ่แต่ไอ้สองตัวสุดท้ายมันไม่ ไม่ติดครับ ไปลองดูกันครับวันนี้ มีแต้มมีตัวไหม อ่ะมาดูหลังแรกกันเลยครับ เราปักผมปักตรงนี้ผมกะว่ามันปลาไหลมันจะถอยลงมามันจะมีตัวไหม ลองดูครับ โอ้มีครับ ตัวไม่โตหรอกเท่าหมักคูนนี่ โอ้ ตัวไม่โตครับ เข้ามาคูณนี่ ไปกันต่อครับ วันตอนเย็นตรงนี้เข้าสองตัวครับ นี่มีไหม ผมมีครับมี แต่ตัวเดียวครับ ใหญ่กว่ามะคูนอยู่ครับตัวนี้ น่า งามอยู่ครับ ตัวหนึ่งครับงามๆครับ ถือว่าผ่านครับตัวนี้ ไปต่อครับ มาดูใส่ไว้ลึกๆบ้าง มีแต้มมีตัวไหม โอ้มีครับมี งามๆเลย อู้หลายตัวครับ กี่ตัวนี่สองหรือสามนี่ สามตัวครับ นึกว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่กว่ามาคูณอยู่ครับสามตัวครับ โอ้ นี่เข้าจัดเลยครับเนี่ย สุดยอดครับสามตัวครับ เอาจัดมาสามตัวครับ ไปกันต่อครับ โอ้ ทางนี้ดูดันดันอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ากดลงไม่หมดหรือว่ามันดันขึ้นมาครับ โอ้ยมีครับ มันดันขึ้นมาครับ สองตัวครับ ตัวหนึ่งเท่ามาคูณตัวหนึ่งใหญ่อยู่ครับ นี่ครับ สองตัวเลยครับ ตัวหนึ่งใหญ่อยู่ครับตัวหนึ่งเท่ามาคูณนี่ครับ นี่ครับได้มาอีกสองตัวครับ ไปต่อครับ ทางนี้ดูเหมือนเหมือนจะมีอยู่ครับ เหมือนจะดันดันอยู่ ดันว่าโอ้ไม่ดันหรอกครับ อ้าวตัวนี้ครับ โอ้ ตัวเท่ามาคูณนี่ครับตัวหนึ่งครับ นี่ครับ หนึ่งตัวครับเท่ามาคูณนี่ ไปต่อครับ ตัวไหมหลังนี้ยังยังไงไม่รู้ครับ โอ้ มีมีครับมี น่าจะตัวหนึ่งครับ โอ้ตัวหนึ่งงามๆเลยครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งงามๆเลยครับ เอาได้มาอีกตัวครับ ไปต่อครับ แดดออกจัดครับ วันนี้แดดกล้ามากครับ มีตัวไหมหลังนี้ โอ้ เอาครับหลังนี้ครับ ไปต่อครับสุดท้ายแล้วครับ มีสักตัวไหม เอามาแล้วหนึ่งหลังครับ โอ้มีครับมี ตัวเดียวครับ โอ้ตัวเดียว ใหญ่กว่าคุณนิดหน่อยครับ โอ้มองไม่เห็นครับ นี่ครับ ใหญ่กว่าคุณนิดหน่อยครับ เอาได้มาอีกตัวครับ ครับ สรุปอันนี้ได้มา สิบตัวครับ ก็ ส่วนมากก็มาคูณครับใหญ่กว่ามาคูณอยู่สามสี่ตัวครับ ก็งามๆอยู่สามตัว ไปสรุปผลงานที่บ้านครับ ครับมาสรุปผลงานของวันนี้ครับ ตุ้มแปดหลัง ได้มาทั้งหมดสิบตัวครับ มีไม่เข้าอยู่หลังหนึ่งครับไม่เข้าสักตัวเลย นอกนั้นก็ก็มีหลังละสามหนึ่งหลังละสองหนึ่งครับนอกนั้นก็หลังละตัวครับ เหยื่อเราใช้เหยื่อเหยื่อเก่านะครับผสมกับเหยื่อใหม่ เหยื่อหอยเชอรี่น้ำปูไข่ไก่ คือเมื่อวานนี้ผมทำเหยื่อมันมีน้อยครับผมก็เลย อ่าเทเอาเหยื่อเก่าใส่ผสมหมดทุกหลังเลย แล้วค่อยเอาไปใส่ใหม่ ก็ได้มาทั้งหมดสิบตัวครับ มีตัวงามอยู่หลายตัว ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชม ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ